โอ้โหครับผม ตอนนี้ใกล้เก็บผลผลิตแล้ว อะไรมันก็จะสวยไปหมดแล้วครับ นี่ สวยไปหมดเลย นี่ฮะ สวยไปหมดเลย เราเจอผู้ดูแลแล้วครับ อาจารย์วิทย์พี่ใหญ่ของเรา กำลังชมนกชมไม้ชมลูกสาวอยู่ครับ นี่ฮะ ผลงานของท่านอาจารย์วิทย์ เป็นไงบ้างครับ ถูกใจไหมเนี่ย ทำมากับมือ
สุดยอดเลยอ่ะ
สุดยอดเลย โอ้โห ยอมรับว่าสวยจริงๆ ลูกสวยมากอะไรมาก
ไม่รู้จะบรรยายยังไง
เนี่ยฮะ อย่างลูกนี้ครับอาจารย์วิทย์นี่ ประมาณกิโล นี่ครับ
เนี่ย
เนี่ยฮะ เนี่ยไล่มาเรื่อยๆครับอาจารย์
นี่น่าจะ2
นี่ครับ
โลกว่า
ใกล้ๆ3 โลแล้วมั้งน่ะ
2 โล 5ขึ้นน่ะ
โอ้โห นะครับ เนี่ย นี่ครับ
นี่ก็ ไม่เบา
ไม่เบา
นี่ก็น่าจะ2 โล 5
นะฮะ ตอนนี้เราใกล้เก็บผลผลิตเต็มที่แล้ว
อันนี้ก็อยู่ประมาณ2 โล 5เหมือนกัน
ครับ
2 โล 5นี่เยอะอยู่ เจ้านี้น่าจะอยู่3อะเนี่ย
3 โล
3 โลแน่ๆ
ตายแล้วโรงนี้ครับ เดี๋ยวเรามาสรุปก่อนที่เราจะตัดกันนะครับ สอบถามท่านอาจารย์วิทย์ด้วย
ลูกนี้ก็ เนี่ยน่าจะ3เหมือนกัน
ครับ อู้งามๆทั้งนั้นนะครับเท่าที่ผมมาดูนะ ผมมาทำคลิปดูทุกวัน ก็เดี๋ยวเราจะตัดกันวันที่เท่าไหร่ครับอาจารย์วิทย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์3 วัน
21 22 23
ครับ
ครับ เมษายนนี้เจอกันครับ
ที่ว่าตัด3 วันเพราะว่าหนึ่งเราจะตัด ลูกที่เราผสมก่อนผสมวันศุกร์ เราจะตัดวันศุกร์เอาวันศุกร์ออกก่อน แล้วพวกที่ขึ้น วันไหนที่วันเสาร์เราก็เอาวันเสาร์ออก อันไหนที่เต็มวันอาทิตย์เราจะตัดวันอาทิตย์
อ๋อ เราจะดูที่เราผสมเป็นเกณฑ์
ที่มาร์กไว้
อ๋อครับผมนะฮะ คือศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับ
ครับ นี่ก็คือวันอาทิตย์เนี่ย
นี่ครับ อาจารย์วิทย์มากไป
เอาไว้วันอาทิตย์เราก็ตัดวันอาทิตย์เลยจะได้ครบกำหนดเขาเป๊ะ
วันอาทิตย์ อ๋อครับผม เป็นที่น่าพอใจไหมครับ อาจารย์วิทย์โรงที่2 ก้าวที่2ของสวนเรา
เกินความคาดหมายฮะ
เป็นความคาดหมาย
ครับ
คนดูแลนี่ภูมิใจมาก ดูแลยิ่งกว่าลูกอีก
กล่าวว่าจะ โลแรกเราได้อยู่ประมาณ 60% กล่าวว่าโลนี้ก็สัก 75% ก็ยังดีแต่ทีนี้มันขึ้นมา 80% เลยอะ
ครับผม ดูลูกดิ
ได้ 80%
นี่ฮะ เต็มไม้เต็มมือเลยครับนี่ นี่ครับ ดูครับ
งามมาก
จะไม่ภูมิใจได้อย่างไร
งามมากๆดูจับแต่ละลูกอะ
ฮะ นี่ครับ แต่ละลูก
เนี่ย
นี่ครับ ดูนี่ฮะ
อันเนี้ย
ดูนี่ครับ
ลายสวยคมชัดสีสันสวยงามมาก เนี่ย ดูลายเขาเนี่ย สวยงามมาก
อืมครับ
เนี่ยดูนี่ด้วย ดูแต่ละลูกเนี่ย มองไม่เบื่อ
โอ้โห ดูลายนะครับนี่ดูลาย อาจารย์ดีบอกให้ดูลายความสมบูรณ์ก็ดูอยู่ที่ลายด้วยใช่ไหมครับ
ครับลายถ้าลายมันชัดๆนะ
นี่ฮะ
หวานแน่
นี่ครับลายชัดไม่ชัดก็ดูครับนี่โฟกัสให้ดูแล้วครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้อีกลูกหนึ่งนะครับ นี่ดูนะฮะ เดี๋ยวมาดูลาย
ลายชัดมาก
นี่ฮะ โอ้โหสวยมาก
จับไปแล้วมันจะบินลายมันจะนูนๆติดมือขึ้นมาเลยเนี่ย
ครับ
ลายมันนูน
ครับ
แล้วลูกนั่นหลังเริ่ม
สุดๆทุกลูกครับสรุปมาเลยครับยังไงก็ เดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อเนื่องช่วงวันที่ตัดให้ชมกันอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้ยังไงต้องขอบคุณครับที่ติดตาม สวนแก้วกานต์เมลอนฟาร์มครับ